ด้วยเข้าใจใช่ไหม
โอ้ ครับผม
โดเนทมา 10 บาท
โอ้โหใคร donate อะไรมาบ้างเมื่อกี้
อย่าลืมเอาของให้ผมด้วยไม่งั้น จะเลิกติดตามจริงๆนะ
อุ้ย
แทนพี่ทำให้ผมต้องเป็นแบบนี้
โอ้แขน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียเงินฟรีชื่อ
แขนผมแขน
BBABJB 5 U R 7 up
7 up ได้เลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จดเอาไว้ให้นะจ๊ะ โอเคขออนุญาตเข้าเซิร์ฟไปดูก่อนนะว่าพี่แกจะมีอะไรให้ไหมนะครับพี่แกพี่เจนโดนะครับ
ปังปัง donate มา 10 บาท พี่ครับผม
ครับ
มีแมวส้มหนึ่งตัวจะเอาให้พะพี่แน่ แต่ตัวไม่ใหญ่นะ
โอ้ย
ชื่อในเกม
โอ้โหขอบคุณมากครับ
M 6 เดิน 7769
คุณเจนเดอร์บอก LL มาครับอันนี้ LL อะไรจ๊ะคุณเจนเดอร์ ตอนนี้คือทุกคนก็คือที่อยากเข้าเซิร์ฟก็เรียบร้อยนะครับครบทุกคน Alright everyone I am a hero to address the feel สวัสดีทุกคนประมาณนี้ใช่ไหม
เซ็นเองเคอปอปอ donate มา 10 บาท
ขอบคุณครับ
โดเน่ 160 บาท แอดเพื่อหน่อยครับ ชื่อในเกมเอสบาง 8912
ไม่เป็นไรนั่นมันเขาเรียกว่าคนละอย่างกันข้อกล่าวหาจะอ่ะเมื่อกี้ <laughs> พี่แกบอกว่าอะไรนะครับข้อความแรกเขาก็บอกมาบอกว่า มีคนแบบใส่ร้ายเขา ในโลกออนไลน์ใช่ไหม หรอเกิดอะไรขึ้นคุณเจนเดลอ่ะเดี๋ยวรออ่านข้อความต่อไป อือฮึ I am registering นะครับ เขาบอกว่า ฉันเสียใจเนี่ย ที่ปล่อยให้เขาเนี่ยมีคำสั่งแบบนั้น him คือใครเขาพูดถึงใครอยู่ him <laughs> คุณเจนเดล คุณเจนเดลเป็นอะไรอย่าเพิ่งเศร้านะ
ครอส donate มา 10 บาท
น้องคอส
พี่เล่น Limbus Company กับแมวพี่ได้ไหมครับ
ลิมบูสคอมพานีเหรอจ๊ะคืออะไรจ๊ะ
โมกิลขีดล่าง 23832 donate มา 10 บาท พี่ครับ
ครับผม
donate ไป 30 บาท แล้วยังไม่ได้ของเลย
ครับผม เป็นการ อุ้ยให้ของคืนนะไม่เอาสิกูสาให้ไปแล้วไม่เป็นไรเอาไปเลย
เต้เน่ donate มา 10 บาท ผมแค้นพี่ทำให้เป็นแบบนี้
อุ้ยเต้เง่
ผมจะไม่เลิกติดตามพี่แน่นอน
อ้าว
ผมจอยพี่ไม่ได้
<laughs> ผมจะไม่เลิกติดตามแต่ผมก็จอยพี่ไม่ได้ <laughs> feel งอนงอนแต่ก็ไม่อยากจะงอนแรงเดี๋ยวไม่โดนง้ออะไรเงี้ย
โทกิว่าเซอิจิ donate มา 20 บาท
ตอนนี้ห้องเต็มน่ะน้องเต้เง่
ย้อนไปดู donate ผมด้วยมันไปจังหวะเข้าห้องน้ำครับ
โอ้ได้ได้จังหวะเข้านะเดี๋ยวผมจะไปอ่านแต่ละคนเลยแล้วกันเนี่ยครับคุณจะได้บอกโอเคโอเคโอเค I got the dude in my private serve
สูตร U สูตร 89 donate มา
อ่าฮะ
10 บาท
ฉันต้องฉันได้เขาแล้วเอ้ย
ผมโดไปแล้ว 100.1 พี่ยังไม่ add ผมเลยผมงอนพี่จริงและ
ใครอะ มิสเตอร์ฟิล์มเฟรมครับมิสเตอร์ฟิล์มเฟรมเขาบอกว่าอะไรช่วยด้วยพาฉันออกจากเซิร์ฟเวอร์ของเจนเดลด่วน <laughs> เจนเดลนี่ไม่พาใครมาอีกแล้วเนี่ย เจนเดล อย่าทำอะไรแปลกๆก็บอก นั่น นี่มาแบบเซิร์ฟแบบชิวๆมาแบบชิวๆก่อน หยิบเลย เอามาระหว่างนี้นะครับคุณเจนเดลไม่มีอะไรก็ เข้าน้ำใช่ไหม เดี๋ยวดูซิว่ามีใครจะเป็นเสียงสนุกให้นะครับ น้องมวยเดี๋ยวเล่นก็อัปเดตกับพี่ได้ไหมให้100เลย ขอเข้าเซิร์ฟพี่หน่อยได้ไหม นี่คือคำประโยคลิง ช้าง โอ้โหคำอะไรบ้าง ได้แก่จัดการกันเลย โอ้จริงเหรอไอ้นี่ห้องเต็มแล้วจ้ะน้องเต้เง่ครบ5คนแล้วจ้ะ
ครอส donate มา 10 บาท
น้องคอส
ลิมบุสคอมพานี เกมอภิกาชาไม่เกลือ
อ๋อจริงเหรอเป็นเกมกาชาใช่ไหมน่าสนจุยนะ เอาคุณจินเดอร์อะไรมาอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะ อ๋อกาย